สวัสดีครับวันนี้มาแนะนำวิธีการมัดยางยิงปลากันนะครับผมแบบบ้านๆนะครับแบบฉุกเฉินที่ใช้ได้ทั่วไป นะครับเวลาอยู่หน้างานเวลาอยู่หมายนะครับยางคงยางขาดได้ นำไปใช้กันนะครับอุปกรณ์ก็จะมีประมาณนี้นะครับมี คัตเตอร์ไขควงไฟแช็กแล้วก็ คีมปากแหลมนะครับที่ผมใช้เชือกเชือกจะเป็นเชือกด้าย ไนลอนธรรมดานะครับเชือกถักแหทั่วไป เชือกอันนี้ผมใช้เป็นจะเป็นเชือกสองมิลนะครับ ไปดูวิธีการมัดกันเลยครับนี่จะเป็นเชือก ของลูกนะครับ ตัวนี้ก็ผมมัดปมปกตินะครับนะครับหักคอทั่วไปตัวนี้จะแข็งแรงทนทานมากนะครับไม่ต้องหยอดกาวไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นแต่ว่าข้อเสียจะมีระยะยาวจะทำให้ยางตรงใกล้ๆบริเวณปมเนี่ยมันรับน้ำหนักไม่เท่ากันมันก็จะแตกลายงานะครับแต่ส่วนผมจะทำแบบนี้เพื่อที่จะคงทนนะครับไปหน้างานจะไม่รูดก่อนอื่นนะครับนำปลายเชือกใส่คีบปากแหลมนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปตรงๆเลย ครับ
ยัดเข้าไปนะครับ ยัดเข้าไปให้ลึก ลึกกว่าที่เราจะมัดนะครับ เราจะมัดประมาณ จากขอบสักสองมิลแล้วก็เชือกไนล่อนครับ ตัดสักประมาณศอกหนึ่งนะครับยาว ขั้นแรกเราก็จะร้อยเชือกเข้าไปใต้ยางนะครับร้อยเชือกเข้าไปใต้ยาง ผมจะเอาด้านซ้ายนะครับปลายเชือกด้านซ้ายนะครับทับด้านบนนะครับด้านบนยาง แล้วก็จะเอาเชือกด้านขวามือนะครับ
ทับยางแล้วก็ทับเชือกเส้นแรกที่ทับไปนะครับลอดใต้ยางแล้วก็ มาทับกับเส้นแรกที่เราขวางไปนะครับนี่ครับประมาณนี้ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้
แล้วก็ใช้ปลายเมื่อกี้นะครับ ลอดเข้า ระหว่างกากบาทนะครับ ลอดเข้าใต้กากบาท ลอดเข้าใต้กากบาทครับนี่ประมาณนี้นะครับนี่ เห็นไหมเอ่ย นี่ครับแล้วก็ดึง ดึงเข้าวิธีนี้นะครับยางตัวยางเองเนี่ยมันจะเวลาเราดึงเนี่ยตัวยางมันก็จะดัน ดันตรงกากบาทนี้ครับ ดันให้เชือกมันหนีบกันเองนะครับมันจะได้ไม่คลายเนาะ แล้วก็ดึงนะครับดึงซ้ายขวา ดึงเบาๆก่อนนะครับให้มันแนบๆยาง กระชับเข้าไป เสร็จแล้วเราก็เลื่อนมาตรงขอบยางนะครับให้เหลือไว้ประมาณสักมิลกว่าๆนะครับ มิลกว่าๆนี่ประมาณนี้ครับนี่มันก็จะอยู่นี่ พยายามจัดเรียงแต่ละเส้นให้ดีนะครับแล้วก็ดึงก่อนนะครับดึง ไม่ให้มันรูดก่อน เสร็จแล้วนะครับปลายเชือกที่เหลือนะครับเราก็จะพันด้วยด้ามไขควงต่างๆนะครับเราจะใช้อะไรพันก็ได้ที่จะหาหน้างานก็ได้นะครับ กิ่งไม้อะไรที่มันแข็งแรงพอที่เราจะ จับได้ถ้ายิ่งเป็นด้ามที่มันมียางกันลื่นนะครับยิ่งดี อย่างเช่นด้ามครีมตัวนี้ก็กันลื่นดีนะครับแต่ผมไม่ค่อยอันนี้ก็จะละเราจะใช้ปลายเชือกนะครับม้วนกับ กับด้ามไขควงนะครับม้วนโดยใช้ หางเชือกตายนะครับทับหางเชือกเป็นนี่ตัวนี้จะเป็นหางเชือกเป็นนะครับดิ้นได้ นิ้วโป้งกดไว้นะครับแล้วก็เอาเชือกตายพันนะครับ พันทับทับกันไว้นะครับ ทับจนจนถึงใกล้ๆใกล้ๆปมที่เราจะมัด อีกด้านหนึ่งก็จะเป็นไขควงนะครับ
เหมือนกันนะครับนี่จับตรงนี้ แล้วก็หมุนมาเลยนะครับหมุนพันทับกันเอง ให้เชือกแต่ละเส้นทับกันเองครับ จะมีความแน่นเขาก็จะ อ่าประมาณนี้นะครับเสร็จแล้วก็ ดึงเลยครับ ดึงนะครับดึงให้ ช้าๆหน่วงๆนะครับลึกๆดึงค้างไว้ก่อน มันก็จะลูดรัดกันเองนะครับ
ตรงนี้ยังไม่ได้อีกนิดนึง อย่าอย่าดึงแบบกระตุกกระชากนะครับให้ดึงแบบช้าๆเนิบๆเดี๋ยวเชือกเขาจะล็อกกันเองนะครับ ประมาณนี้นะครับนี่ก็จะได้แบบนี้ สวยงามเลยนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะ
เหมือนเดิมนะครับแต่ว่า จะทำปมให้ตรงข้ามกับปมเดิมปมแรกนะครับให้ตรงข้ามกับปมแรกสมมติว่า ปมแรกจะอยู่ด้านนี้เราก็พลิกขึ้นมานะครับ อ่าเราจะใช้เส้นใดเส้นหนึ่งทับทับยางก่อนนะครับ แล้วเอาอีกเส้น มาทับเส้นแรกนะครับ แล้วก็ลอดใต้ยาง แล้วก็ลอดใต้ยางแล้วก็ทับเส้นเดิมเอ่อแล้วก็ทับเส้นแรกนะครับ สอดเข้าตัว X นะครับ ทับปลายเส้นแรกนะครับทับปลายเส้นแรกขึ้นมาใต้ยางแล้วก็ทับปลายเส้นแรก เข้าตัว X เข้าใต้ตัว X นะครับ ใต้ตัว X นี้แล้วก็ดึงให้กระชับ
ที่สำคัญนะครับให้มันอยู่ตรงข้ามกัน ถ้ามันไม่ตรงข้ามกันเวลาเราดึง ข้างใดข้างหนึ่งมันก็จะมันชนปมแรกนะมันก็จะดึงไม่ได้นะครับ จะเกิดการไม่แน่นขึ้นมา ตัวนี้รัดรัดไว้ก่อนนะครับ
แล้วก็พันเหมือนเดิมนะครับพันด้ามต่างๆ
ยิ่งหลายรอบยิ่งดีนะครับไม่ลื่นดี แล้วก็จะดึงเราก็ดึง ปื๊ด แค่นี้ก็ไม่หลุดแล้วครับ พวกนี้ยิ่ง ยางมีดึงตัวเองจะล็อกแน่น ตอนนี้ผมก็จะทำประมาณสามรอบนะครับนะครับ แล้วก็มัดหักคอ ผมเดิมนะครับ มัดธรรมดา สองปม นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วตัด ตัดแล้วก็ลนไฟนะครับ โอเค แล้วก็ดึงดูนะครับอันนี้เป็นดึงขั้นขั้นต้นเฉย ผมก็จะได้สวยๆประมาณนี้เลยนะครับ ทนแน่นอนนะครับเชือกไม่มีขาดไม่มีหลุดแน่นอน แต่นานๆไปนะครับมันจะเกิดแตกลายงาช่วงนี้นะ ไม่ว่าจะวัดมัดวิธีไหนมันก็แตกหมดนะครับแก้ไม่ได้